อ๋อลองไว้มันหยดอยู่นะ
ถั่วและ
กินมะเฟืองด้วย
ถั่วและ ถั่วและ
ได้ ตลาดร่มไม้ ชายน้ำวัดพระลอย เปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์แค่นั้นนะครับ และวันหยุดราชการ โอเค ของกินเพียบ นั่นไง ที่เราซื้อกินอยู่ เสาร์อาทิตย์ของกินเพียบเลยนะครับ
20เลยนะจ๊ะดูก่อนนะจ๊ะ
เอาไปให้พี่ฟังใส่แล้วบอกว่า
จะกินไหมครับผมได้ทุกก่อนเลยครับ หิวข้าวก็แวะกันเข้ามาได้นะครับ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านข้าว มีร้านส้มตำ
ใส่เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลย
น้องรอแป๊บนะ
มะพร้าวกะทิสด
ได้มาแล้ว
50 บาท
50 บาท
อ๋อครับ
2 ใบ 100 จ่ายคนละครึ่ง
มีไส้ในมะพร้าวเลยนะครับ
มันกระโดดขึ้นมาจริง
เรียบร้อยครับ แบบจังถังก็ได้
ได้ค่ะ
น่ารักจัง
อืม
เป็นเจ้าของลูกไม่ทำอะไรเลย ป้าเป็นลูกจ้างป้าต้องทำเนี่ย เจ้าของนอน
ไปแล้วไปแล้ว
เจ้าขายหมดไปหรอ
ซื้อขั้นให้เขาดิ
เออ อะไรก็ไพ่เลยไม่น้อย
เย้ พระลอยนะครับ ให้อาหารป่าเสร็จแล้วเราก็มากันต่อ โอ้ยสวยมาก เก่าๆสวยงามนะครับ แต่งดใช้เสียงนะครับ อุโบสถหลังเก่า สมัยอู่ทองนะครับ อายุ 700 ปีแล้ว สุพรรณบุรีบ้านเรา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ งดใช้เสียง เก่าแก่
ป๊าป๊าไม่อ่าน เนี่ยมีรูปอันนี้นะ อยู่ข้างใน
วัดพระลอย มาชมเที่ยวกันได้นะครับ สุพรรณบ้านเรา ไป เดี๋ยวพาไปเดินดูตลาด
ขายเมืองเหนือ